เรารู้สึกว่ามีความอบอุ่นมากๆนะ จริงๆเรื่องจริงๆมันไม่เหมือนมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอนาคตนะหลายๆคนก็อายุมากขึ้นมากขึ้นก็อาจจะมาไม่ไหวอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเพิ่งเกษียณออกมี8 คนแล้วลืมไปแล้วนะครับที่เราจะเกษียณ
ใครวะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยมันโกงไอ้ลูกเปล่า
งานบวชงานแต่งได้ งานศพ งานศพ
ก่อนนะ
คือศึกษาแล้วเพราะว่าเขามรณภาพเราก็เลยถือโอกาสออก
ของกลับไปเจ้าอ่ะ
ใช่ แต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นใครพอไม่รู้กับของที่ระลึกให้กับผู้ที่เกษียณในปีนี้ซึ่งปีที่งานบวชเนี่ยคนเป็นร้อยเป็นพันไม่เคยประมาทไม่เคยตื่นเต้นแล้วก็พูดเนี่ยการไอ้เรื่อง
อ๋อไม่เพื่อนคนไหนไม่เอา
พูดถึงเขาเนี่ยแสบเยอะ
เตือนกันหน่อย เชิญกัน
ยัง ตรงไหน
จำเกชอนอะไรก็ไม่รู้แหละเขาก็ยวนเนี่ยถ้าเราก็เรียกใกล้แล้วเราลองไปดูแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของนครสวรรค์เราจะได้ไปคุยไปอะไรกันนะคะ
แล้วเขาจะฉายแสงเป็นสีสีสีมาในกลางคืน
กีเนี่ยใช่ป่ะ
เขาก็ปัดได้แล้วก็ปล่อยออกทิ้งไปก็จะเป็นนะ
ไปไหนตัวไปไหน
น่าจะมีกรุ๊ปทัวร์นะครับร้าน2 คืนเที่ยว3 วัน วันนี้ก็จะไปโน่น ยัง เหนือสิ่งอื่นใดอยากให้
ก็ยินดีกับ พี่น้องมาตลอด ผมก็พยายามจะมาร่วมกิจกรรม ของ
ใครมาก่อนเลย
คนที่มา อย่างที่ ท่านประธานเสนอเนาะว่ามากนอกจากขอบคุณที่ให้ผมได้มาร่วมกิจกรรมงานต่อไปขอบคุณครับ
ก็
สวัสดี เพื่อนทุกคน อยากจะทำอะไรก็ รีบทำนะก่อนที่จะไม่ ยังระลึกถึงกันเสมอ ก็ขอให้เพื่อนๆเราเนี่ย ไปไหนก็ จับมือกันไป
เต้าอย่างเดียวกินเก่งนั้นนะกินทุกวันเลยนะ กินก่อนจะมีคุณวีระคุณสิงห์ประพงษ์นี่แหละ แต่เดี๋ยวนี้
ทำอะไร
จะมีคนเดียวที่มีปัญหาก็คือคุณประคอง
คือก็สวัสดีเพื่อนๆนานไม่เจอกันที พอเจอกันบ่อยๆแล้วก็จะจัดแบบนี้นะ มันจะง่ายดีเนาะ คือมันไกลเดี๋ยวเราลองคุยกันเลยนะคราวหน้าน่าจะเป็นกีฬาเนาะคือจะเป็น
ของพานุวัฒน์ขอหก
ไปที่อื่นแล้วบอกชื่อเอง
ยกร่มให้สูงมันบัง
อีก